เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา BMW ประเทศไทย ได้จัดงานแถลงข่าวแถลงผลการดำเนินธุรกิจในปี 2013 ที่ผ่านมา และเพื่อประกาศความสำเร็จของยอดขายสูงสุด 3 ปี ติดต่อกันณโรงแรมโพธาลัยเลเซอร์พาร์ค พร้อมเผยถึงทิศทางการทำตลาดในปี 2557 ว่าจะมียนตรกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจ ซึ่งจะเปิดตัวให้ได้สัมผัสกันในปีนี้ โดยมีมิสเตอร์แมทธิอัสฟาน ประธาน BMW กรุ๊ปประเทศไทยออกมากล่าวเปิดงานและเผยถึงความสำเร็จของ BMW ประเทศไทย ที่ผ่านมา BMW ในปี 2556 นั้น BMW มียอดจำหน่ายสูงถึง 8,147 คัน ซึ่งถือว่ามีการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง 33% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และเป็นการสร้างสถิติยอดจำหน่ายสูงสุดต่อเนื่องติดต่อกันเป็นปีที่ 3 ซึ่งรถยนต์ทั้ง 3 แบรนด์ภายใต้ BMW Group มีการเติบโตทั้งหมดในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น BMW ที่มียอดขาย 7,536 คัน ซึ่งเพิ่มขึ้น 34% และ mini นั้นมียอดขาย 611 คัน เพิ่มขึ้น 22% รวมถึง BMW Motorrad ก็มียอดขายเพิ่มขึ้นเป็น 400 คัน หรือเท่ากับ 38% เมื่อเทียบกับปีก่อน สำหรับในปี 2557 ทาง BMW ได้วางแผนและนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่มาพร้อมสมรรถนะอันโดดเด่นและเทคโนโลยีล่าสุด ไม่ว่าจะเป็น BMW 116i และ 116i Sport BMW 325d M Sport รวมถึง Series 5 Minor Change ทุกรุ่นเครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังจะมีการเปิดตัว BMW 420i Coupe Sport และ 420i Coupe M Sport รวมถึงรุ่นเปิดประทุนอย่าง 420d Convertible Sport และ 420d Convertible M Sport ซึ่งจะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทุกกลุ่ม รวมไปถึงกลุ่มธุรกิจ Big Bike อย่าง Motorrad ก็จะมีการเปิดตัว Product ใหม่อีก 5 รุ่นในปีนี้เช่นกัน ซึ่งงานนี้ถึงแม้ BMW จะไม่ได้กล่าวถึงรถยนต์ mini ก็ตาม แต่ก็มีรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่า mini ประเทศไทยเตรียมที่จะเปิดตัว Mini Generation 3 ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้อีกด้วยค่ะ